สบายดีเนาะอ่ามีกับลองเห็ดคิดเล่อเ่มือพักเวียดก็งงฮีสีผ้ากันไปเล่นท่าละแบบเตรียมตัวว่าคิดเงินสบเปเ็นลยสบายดีตอนนี้เ็ยหลัแล้วกับมาซมแล้วสบายดีผู้ขี่ผู้ดีผู้ถามผูเมืองมงเออบายบายเยเพราะว่าเนี่ยออกไปใช่โอ้โ เดี๋ยวหิวแหงว่าจัดนัดกันตั้งสิบเอ็ดโมงสองโมงนีมันพากันออกยุวเขาสันตัวรถเป็นเที่อะไรอีกเป็นไรรถตู้เปิดประทธุล โอ้ยขี่ทีหมดคันเลยร้อนมาแล้วๆซีนเขาได้นี่ 两两 <laughs>，来来，过 <Okay. S 1> 来吧，一红啊！<laughs> โอเคได้จอดรถเีหยงวานวนี้วะโอ้ยเวตลาดตลาดสื่อเงี้ยงกินเหมือนแรกเจะเป็นยังไงที่ว่าอยู่ในรถคนเดียวจะเป็นผู้ชายอยู่ในรถคนเดียวพลับเบิดเลยกูสิรพป้ายรถขับเองโอ้ตัวใครรถนะรถ เจ้าคิดท่างไหนจะไปจอดรถอยู่ทังคู่็อกสตาเจ้คิดท่านไหนจะไปต้นกลางตลาดเมื่อกี้เจ้าคิดย่านไปต้นกลางตลาดหรือมาเธอเดียวเขาหูจักเขาชือมันืนตันเ่ะบอกว่าืเขามิดๆมิดอป๊ดนี่ตะขีบอ

ต้องให้เจ้าของรอดตนอะเล่บสูหนมันก็สล็ลอง้ให้มันไหลดูยมึงเก้นอมันไหลลงนขีดมาดขนาดโคตรแมง

ขณะดเาเขานงถาอาหารบักันี้เคกินแจ้วถาหูแห้งคนว่าเบ่อต้งเต็มวอาชนเดี๋ยวบึ้มโอ้โหสิการทดรองแตงกีบคนบนมือครับผมอ่าผู้ตามเด้ครับ ข้าวทุกจานข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งคว้างอย่ากินทิ้งคว่างสามแแมเหอามแแม้มอแจ๊คแจ็คครับคุณกินเลือดแปลงครั้งแรกเอยังเลือดเลอเลเลือดเลืเอเลือดเอลือเออ

มมันสองคน้าหสคนสนีสงสัยมีอาการเมาซะบ้าเยบบ้ามนี่มันี่บ่าด้เสิบมันนีบ้าบใค้เสมี้มไก่ในรนย้อเ่น สองยองแจ้งเหอยังบ้านมีคนตื่นกับนมั้ยโม่สิบเอ็ดโม่แล้วแม่เนี่ยเนินมออันจะเบนโซนู้นนใจโอ้ยในที่สุดคุณก็มานะครับคุณพี่พันธุยศยตามชั่วโมงครับ อีกมาคนดังสิแล้ว กบ Adult, oh um> <laughs> <laughs> <laughs ิงโตมึงก็ความหยานมึงกันนะอ๋อตกหนาตายเลดิมีดียังดีมียุ่มยุ่วะ บ้าน,น้าเจอกันใหม่นะครับโบยันเอกแบัส <t> ิเบิร์ตบสิเบิร์ล่ะบายรถตู้เปิดประทุนเ